แฮนาวผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม หนังศีรษะขนคิ้ว และหนวดเคราช่วยให้ผมดูแข็งแรงไม่เหนียวเหนอะหนะทำให้คุณมั่นใจ ไม่ใช้ตอนนี้จะใช้ตอนไหน ซื้อ 1 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง พิเศษเพียง 1,990 บาทเท่านั้น
เอาละครับกลับมาชมความเดือดกันต่อครับคู่ต่อไปชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมครับไปพบกับนักมวยมุมแดงขุนศอกยโสธรเพชรทองคำโรงเรียนนายสิบทหารบก และนักชกในมุมดำครับนักชกพันอืด Marwen Bechad Warrior Academy from ตูนิเซีย และกรรมการชี้ขาดบนเวทีเสมาทิพย์คีรีครับ เอาละครับไปเริ่มต้นความเดือดกับมวยคู่ที่ 5 ครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับสำหรับศึกมวยไทย FighterX เสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรทองคำโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับเจอกับ Marwen Bechad Warrior Academy ครับนักมวยจากประเทศตูนิเซียนะครับไปติดตามประวัติของนักมวยฝ่ายแดงกันก่อนครับเพชรทองคำครับคุณทิปปี้
ครับสำหรับฝ่ายแดงนะครับเพชรทองคำบางกอกอะไรซิ่งนะครับหรือโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับตอนนี้ก็นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่กับร้อยโท ประภาสมีหวังนะครับสถิติการชก 65 ครั้งนะครับชนะ 55 ครั้งแพ้ 10 ครั้งนะครับอันนี้ก็เรียกว่า ค่ายเดิมนี่ไม่ธรรมดานะครับเพชรทองคำนี่ถือว่าผ่านมวยดีๆมาก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับนี่ก็ไปซ้อมอยู่ที่โรงเรียนนายสิบทหารบกครับที่ตำบลหนองแก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่นะครับ วันนี้นี่มีทางด้านของท่าน พันเอกพานุมาตรคล้ายมงคลนะครับผู้บังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนนายสิบทหารบกนั้นมาลุ้นอยู่ที่มุมด้วยนะครับส่วนนักมวยมุมดำก็คือ Marwen Bechad Warrior Academy หรือว่ามาเวนโฮลี่ครับอายุ 24 ปีสูง 183 เซนติเมตรครับ เป็นนักชกจากตูนิเซียนะครับ ซ้อมอยู่ที่นู่นนะครับที่เบซัสวอริเออร์อะคาเดมี่ครับที่สุขุมวิท 30/1 นะครับ ฝึกมวยไทยเนี่ยมา 5 ปีแล้วนะครับสำหรับรายนี้นะครับ แล้วก็ที่ตุนิเซียนั้นก็ชกมวยสมัครเล่นมาก่อนด้วยนะครับ รูปร่างนี่สูงยาวเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของมาเวนครับ มาพูดถึง นักมวยต่างชาติกับนักมวยไทยในยุคนี้สมัยนี้ศาสตร์และศิลป์เป็นไงคุณนิปปี้
โอ้โหผมบอกก่อนว่าอย่างเหมือนคู่เมื่อกี้นี่ครับ ดูแล้วก็คือ พงศิริเขาเตรียมตัวมาดีนะครับก็เรียกนักมวยไทยยังมีสภาพที่
ครับ
พร้อมที่จะเจอคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็มันจะมีอีกคู่หนึ่งก่อนหน้านี้กูปีนะครับกูปีนะครับผมบอกก่อนว่านักมวยไทยทุกคนนะครับที่จะมาชกที่รายการนี้นะครับขอให้เตรียมร่างกายมาให้ดีนะครับถ้าเกิดร่างกายไม่ดีนะผมบอกก่อนว่า
ฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้ฝรั่งนี่นะครับก็ซ้อมเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ดูแต่ละคนเห็นไหมเนื้อตัวโอ้โหสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าพงศิริเองก็กว่าจะกินเขาได้นี่
อืม โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะ
ครับ ขึ้นคอนะครับ
ใช่แล้วนะครับเรียกว่าชื่ออย่างเดียวนี่นะฮะไม่ได้แล้วนะฮะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ชื่อบารมีเก่าๆนี้ไม่ได้แล้ว
นะครับ ไม่ได้ในฐานะที่เป็นนักมวยด้วยกันนะครับก็เป็นห่วงน้องๆนะครับถ้ามาที่รายการนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องคือกติกาเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า2ยกแรกนี่หมัดเต็มร้อยนะครับ3ยกหลังนี่อาวุธมวยไทยเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นนี่เราต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องกติกาด้วยนะครับ
ฮะ ใช่ ใช่แล้วนะครับแต่ละยกนั้นมีความหมายนะครับคะแนนออกทุกยกนะครับไม่ใช่ว่าจะไปรวมเพียงแค่ยก4ยก5อย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับทุกยกนั้นมีความหมายและคุณทิปี้ได้เรียนถึงเรื่องของกติกาไปแล้วนะครับว่า2ยกแรกหมัดเต็มร้อยครับเน้นอาวุธหมัดอย่างเดียวแต่ว่า3
ครับ ครับ
4 5เต็มรูปแบบครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมดเลย
ครับ ก็ เรียกว่าทั้งคู่ก็ดูแล้วนะครับส่วนสัตว์แล้วเราก็เสียเปรียบหน่อยนะครับ <laughs> นี่ขนาดของเราสูง170นะครับโอ้โห
ของเขานี่183ครับสูงปรี๊ดเลยครับ
<laughs> ครับ
มาเจอกับมวยสูงยาวกว่าแบบนี้ครับคุณทิปี้ตอนที่ชกมวยอยู่นี่ต้องทำยังไงฮะ
ครับ ที่แน่ๆก็ต้องเขาเรียกว่าผ่อนเกมนะผ่อนกำลังให้เขาเขาเรียกว่าผ่อนคลายตัวเองให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มวยเห็นไหมครับเรื่องของการใช้อาวุธนี่สำคัญมากนะครับ
ฮะ
ทำยังไงให้คู่ต่อสู้เขาเรียกว่า เตี้ยลงนะครับทำให้ย่อลงมาเท่ากับเราได้ต้องทำให้ได้นะครับโดยเฉพาะ
น่าน ใช่แล้วครับ
เล่นลำตัวไว้ก่อนนะครับ
นั่นแหละครับเล่นลำตัวไว้ก่อนครับและเมื่อสักครู่นี้นี่เราคงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าทางด้านของเพชรทองคำเน้นลำตัวของคู่ต่อสู้เป็นหลักแล้วครับ ตัดลำตัวอ้าวโดนเข้าไปครับหนึ่งตุบเดินครับมาเว้น
นี่กองเชียร์จากหัวหินก็เชียร์ขึ้นมาเยอะนะครับโดยเฉพาะ FC นะครับเข้ามาเยอะมากมายนะครับโดยเฉพาะ
โอ้โห เพียบเลย
ครับเพียบเลยนะครับถามเรื่องของเพชรทองคำอย่างเดียวจะชกตอนไหนเวลาไหนนะครับ
<laughs>
ดูได้เลยนะครับตอนนี้นะครับโอ้กำลังล้วงท้องเลยนะครับ
โอ้โห นะ มวยเรียกว่าเจ้าถิ่นว่าอย่างนั้นนะสำหรับทางด้านของเพชรทองคำวันนี้นี่ชกนี่โอ้โหต้องชกเอาใจแฟนหน่อยแล้วครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น แต่ก็น่าเป็นห่วงเรื่องของช่วงนะครับเรื่องของช่วงของ สรีระนะครับ
ฮะ
เป็นรองนิดนึงนะครับ
ฮะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องกระดูกมวยนะครับผ่านมวยมาเยอะเหมือนกันนะครับ
กลับมาลุ้นกันต่อครับมวยคู่ที่ 5 ของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับในศึกมวยไทย FighterX นะครับเพชรทองคำโรงเรียนนายสิบทหารบกเจอกับ Marwen Bechad วอริเออร์อะคาเดมี่ครับนักมวยจากประเทศตูนิเซียนะครับ อย่างที่คุณปี้เรียนให้ทราบนะครับว่า 2 ยกแรกนั้นหมัดเต็มร้อยนะครับ 3 ยกหลังอาวุธมวยไทยเต็มรูปแบบ มาแล้วในวันนี้เนี่ยทางด้านกองเชียร์ของเพชรทองคำมากันเยอะเลยนะครับ มาลุ้นอยู่ที่เวทีแล้วก็ในส่วนของทางในโลกออนไลน์นะฮะมาเพียบเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับเรียกว่าเป็นเด็กไอดอลอีกคนหนึ่งนะครับที่ FC เยอะนะครับ เนี่ยไฟหน้านี่ต่อยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวได้ดูอีกนะครับ
ครับ ดูครับยกนี้ยกที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับดูว่าการออกหมัดของเพชรทองคำ จะเป็นยังไงครับในเมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่โอ้โหช่วงยาวแบบนี้ครับต้องทำยังไง โอ้โหหมัดยังอันตรายครับหมัดของทางด้าน มาเว่น
เพชรทองคำเองนี่สมัยชกอยู่ช่อง3นี่เขาก็ไม่ธรรมดานะครับผ่านพวกเพชรธงชัยธงชัยเพชรรุ่งเรือง
ฮะ
เพียวพันธ์วอปังพรมอย่างนี้อ๋อ้
โอ
นะครับผมไปเช็คประวัติมานะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ
ใช้ได้เลยครับ เป็นคนยโสธรครับอายุอานามในตอนนี้นี่23 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ยังถือว่า ในเส้นทางในการชกมวยนี่ยังอีกยาวไกลเลยทีเดียวครับคุณนิปปี้
ครับและตอนนี้ก็มาเป็นทหารด้วยนะครับเรื่องระเบียบวินัยนะครับการฟิตซ้อมนี่ แน่นอนนะครับดูเนื้อตัวแล้วเป๊ะทีเดียวนะครับ
นะฮะ
ต้องขอบคุณทางเขาเรียกว่าเจ้านายด้วยนะครับที่ดูแลอย่างดีนะครับ
ใช่ หัวหน้าค่ายนี่คือร้อยเอกประภาสมีหวังนะฮะวันนี้ท่านมาอยู่ที่มุมด้วยลุ้นอยู่ที่มุม น่ายังไงก็อย่าให้เสียยี่ห้อ นี่ครับโดนไปนิดนึงยังเฉยอยู่บล็อกมาให้ดีครับบล็อกให้ดี มาผมอยากจะดูในเกมช่วงของ3ยกหลังนะครับว่าสูงยาวแบบนี้นี่
อ๋อเอาแล้วไงย่อแล้วไงย่อลงมาแล้วไง
เอ้าเหรออ้าวมาแล้ว
ย่อลงมาแล้วไง
โอ้โหจะได้เห็นถึงยก3หรือเปล่า
<laughs> ครับ
ตัดลำตัวมาแล้วครับหมัดของทางด้านเพชรทองคำโอ้ยจะเป็นแบบหมัดทะลวงไส้หรือเปล่า
<laughs> ต่อยอย่างนี้นะครับถูกใจนายอาจจะได้เลื่อนยศเร็วๆขึ้นนะครับ
<laughs> มีสิทธิ์นะคุณทิปปี้หรือว่าทำชื่อเสียงให้กับต้นสังกัดนะ
<laughs> ครับ ใช่ใช่
นี่ครับขยับให้ดีครับเพชรทองคำ มาพยายามที่จะตัดลำตัวครับมาเว่นนี่ต้องรีบฉากหนีไปเลย
ยังไงผมก็ขอชื่นชมนะครับโปรโมเตอร์นะครับแล้วก็ เจ้าของรายการนะครับที่
โอ้
ครับที่นำมวยไทยแล้วก็กับชาวต่างชาติมาชกกันรายการนี้
ครับ
ทุกคู่นะครับมีมวย ต่างชาติกับมวยไทยตลอดนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ
นั่นแหละครับ ใช่แล้ว
จะได้พัฒนามวยทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งเมืองนอกด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็รูปแบบในการแข่งขันอีกอย่างนึงครับก็ถือว่าน่าสนใจครับหมดยกที่2ครับ
ครับ
เอาละครับช่วงนี้กลับมาที่เวทีมวย OTF หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันอีกครั้งนะครับ ศึกมวยไทย FighterX มาในวันเสาร์นี้ต้องบอกว่าดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับสำหรับเสาร์หน้าครับเสาร์ที่ 26 มีนาคมคุณทิปปี้นะครับใครที่คิดถึงและครับเป็น
ครับ
FC ของคนตัวลายนะฮะ
ครับ
มาได้เลยนะครับเพราะคนตัวลายในสัปดาห์หน้าออกจอตู้ JKN18 ให้ได้ชมกันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ครับเขาบอกเขามั่นใจมากนะครับเขาซ้อมเขาฟิตซ้อมก็โทรมารายงานตัวทุกวันนะครับเรื่องของการฟิตซ้อมก็บอกว่าเที่ยวนี้จะดีกว่าเที่ยวที่แล้วครับ
โอ้โหนะ
เอาละครับมาดูยกที่3นะครับมวยไทยเต็มรูปแบบนะครับดูว่า นักชกจากตูนิเซียเนี่ยจะโชว์ฝีไม้ลายมือได้ขนาดไหนนะครับเรื่องของการอาวุธมวยไทยนะครับโอ้โหเพชรทองคำลูกนี้บินเตะเลยนะครับ
ครับผม มาสูงยาวแบบนี้นี่ประเภทต้องเตะเจาะยางซะก่อนนะคุณนิปปี้นะ
ใช่ครับจะอ๋อโหย เอาละครับเป็นคู่ที่น่าดูอีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้นะครับ ดูสไตล์ครับดูสไตล์ ลีลา
โอ้ยมาเว่นโดนไปแล้วครับโดนเตะเจาะไปทิ้งแล้วยังเฉยอยู่
นี่สูงยาวอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขามีลูกถีบที่สวยงามนะครับคู่ต่อสู้เข้ายากนะครับ
เพชร
อันนี้ก็นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับมวยเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับเรื่องของอาวุธลูกถีบนี่หายไปเลยนะครับ
ครับ ตอนที่คุณนิปปี้ชกมวยนี่เจอกับคู่ต่อสู้ที่สูงที่สุดเนี่ยใคร
น้อย ก็อย่างก้าวร้านก้าววิชิตอย่างนี้ครับ
โอ้โหโอ้โหเจ
<laughs> ยอดมวยไทยยอดมวยไทย
อ9 ล้านสมัยก่อนนี่นะ
ก้าวร้านนำขบวนหนองกี่อย่างนี้โอ้โห
โอ้9 ล้านสมัยก่อนนี่สูงปรี๊ดเลยนะ
<laughs> แต่ละคนนี่โอ้นะครับแต่วิธีการชกเราก็มีอยู่นะครับเขาเรียกว่าเทคนิคในการชกนี่มวยไทยนี่ถ้าเรียนรู้จริงๆนะครับนี่ครับดูคู่นี้เป็นตัวอย่างนะครับ
นะฮะ
แล้วจะรู้ว่าศาสตร์มวยมันเป็นยังไงนะครับ
ใช่แล้วนะครับนะมีกันมีแก้มีศาสตร์มีศิลป์นะครับเรื่องราวของมวยไทยนะครับเจอกับคู่ต่อสู้ที่เตี้ยกว่าจะทำไงสูงกว่าจะทำยังไง
ครับ ครับ ใช่ มันต้องเลือกออกอาวุธนะครับโดยเฉพาะที่จำเป็นจริงๆนะครับนี่ยังชกตัวสูงอย่างนี้ต้องเตะขาฟังกระจกอะไรฟังหมัดอะครับ
โอ้ต้องอย่างนั้นนะฮะ
นะครับ ต้องย่อเขาให้เตี้ยลงมาให้เท่ากับเราให้ได้นะครับ
ดูครับ นั่นแหละครับ เพชรทองคำยังไงครับ เกมอยู่ช่วงของยกที่3นะเขาพยายามที่จะเน้นไปที่บริเวณลำตัวคู่ต่อสู้ จริงๆแล้วต้องเน้นเจาะยางให้เยอะกว่านี้นะครับ
ครับก็มันอยู่ที่วิธีการเรียนรู้นะครับเรื่องของการใช้อาวุธนี่
นะครับ
นะครับ แน่มีถีบแล้วมีถีบแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ตอน2ยกนี่ครับตอนใช้หมัดนะครับปรากฏว่าเพชรทองคำต่อยนี่ถึงกับเหมือนกุ้งเลยครับงอเลยครับ
นั่นนะฮะ ดูครับเพชรทองคำ จังหวะการออกแข้งยังถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับ ต้องทำให้ต่อเนื่องมากกว่านี้ คะแนนนี่ออกยกต่อยกนะครับท่านผู้ชมครับเรียนให้ทราบตามนี้นะครับว่า ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ หมดยกที่3ครับ3ยกผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับมวยคู่ที่5ของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เรามาสรุปผลการแข่งขันชกมวยให้ได้ทราบกันอีกนิดหนึ่งครับก้องศึกป๋าหลังเจพัดดอนเมืองครับเสมอกับดิโอนาตามารอกยิมจากบราซิลนะครับวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยชนะนอกนิกิต้าวีนัมแคมของรัสเซียยกที่3นะครับกูปีลูกหมากรถยนต์ตอง1แพ้นอกให้กับเรซ่าวีนัมแคมยกที่3พงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชนะคะแนน มวยแมทวีนัมแคมจากประเทศอิหร่านครับ ยกนี้ยกที่4ครับท่านผู้ชมครับ คู่ของเพชรทองคำโรงเรียนนายสิบทหารบกเจอกับ Marwen Bechad วอริเออร์อะคาเดมี่นักมวยจากประเทศตูนิเซีย เจาะยางมาแล้วครับแหมมันต้องแบบนี้ โอ้โหมันต้องล่างสลับบนเอาโดนเหมือนกัน เกาะในได้แล้วครับทำยังไงครับ ปล้ำตี แม่วันนี้นี่หลังจากที่เรซ่าวีนัมแคมป์ชนะไปนะคุณทิปปี้ครับ
ครับ
แฟนๆนี่เรียกร้องมาเลยครับว่าคู่ต่อสู้รายต่อไปของเรซ่า
เป็นใครครับเป็นใครครับ
นะฮะ อวตารเป็นไง
โอ้โห
หรือว่าคนตัวลายแต่ว่าคนตัวลายนี่ไม่ได้แล้วคนตัวลายมาสัปดาห์หน้า
อันนี้ อ๋อก็ไม่แน่นะแต่ผมถ้าเป็นผมนะผมอยากให้เจอคนตัวลายก่อนนะ
นะ
วัดกันที่คนตัวลายเสร็จแล้วก็มาวัดอวตารอีกทีหนึ่ง
ไปทีละ step ใช่ไหม
ทีละ step เลยและสนุกแน่นะครับสนุกแน่
นั่น ไม่แน่เหมือนกันฮะ
ครับ
ติดตามแล้วกันท่านผู้ชมครับ บนเวทีในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในช่วงของยกที่4
ยังไงก็เดี๋ยวจะช่วยเชียร์ให้นะครับ ดูว่าทาง ต้นสังกัดเขาจะให้ชกกับใครนะครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้ดูเรซ่าวีนัมแคมป์ชกแล้วนี่โอ้โหอนาคตไกลเลยครับ ขยับเข้าหาครับอ้าวมาเพชรทองคำ มาเจอกับมวยตัวยาวใหญ่แบบนี้นี่บางทีนี่ก็ หนักใจเหมือนกันครับปล้ำตีได้ดอกหนึ่ง ยังไม่ต่อเนื่องครับต้องให้ต่อเนื่องมากกว่านี้ เอาละครับเริ่มที่จะท้าดวลเข่าแบบนี้ทีต่อทีโอ้โหสูงยาวแบบนี้ถ้าหากว่าถ้าตีเข่าแบบโหดๆนี่ผมนึกถึงโพไซเลยนะ
<laughs> อาจารย์ต้อยดีเซนน้อยนี่โอ้โหนี่ต้องให้ไปเรียนเลย
โอ้อาจารย์ต้อย นั่นนะสิครับ
ต้องให้ไปเรียนเลยนะครับโอ้โหตีแล้วแต่ละดอกนี่ถึงหน้าเลยนะครับ ยิงช่วงด้วยได้เปรียบช่วงด้วย
นี่นะฮะ
ครับไปดูลีลาการต่อยของอาจารย์ต้อยไหมเขาจะมีถีบนำตลอดนะครับแล้วก็แทงเขาไม่ใช่ว่าจับแทงเดียวนะครับเอาละครับเพชรทองคำวันนี้ เขาเรียกต่อยโชว์นายเลยนะครับ
ต้องอย่างนั้นสิ แม่วันนี้นายมาดูด้วยอ่ะ
และ FC เขาเยอะด้วยนะวันนี้ FC เยอะมาก
ใช่ หมดยกที่4ครับ กลับมาที่เวทีมวย OTF หัวหินกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่ที่ 5 ของศึกมวยไทย FighterX ประจำวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 เพชรทองคำโรงเรียนนายสิบทหารบกเจอกับ Marwen Bechad วอริเออร์จากตูนิเซียครับ
โอ้โหเรียกว่าโชว์ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกเลยครับเพชรทองคำวันนี้นะครับก็ถือว่าเขาเรียกเนี่ยนักมวยนะครับถ้ายังคงสภาพที่ดูดีนะครับมันก็การออกอาวุธมันก็จะอย่างนี้ครับดูแล้วมันได้อรรถรสนะครับก็ฝากน้องๆนักมวยจากประเทศไทยด้วยนะครับที่มาชกรายการนี้นะครับเพราะต้องเจอกับนักชกต่างชาตินะครับ
ฮะ
ฟิตมาให้ดีนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นั่น
ดูเกมการชกแล้วนี่เพชรทองคำนี่เก๋านะครับและฉลาดด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
มีโอกาสได้มาเจอโชว์ที่นี่อีกแน่นอนนะครับ
นั่นนะฮะ
ไม่หนีด้วยนะครับเย้ อ้าวโหย นะครับ
ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับเพชรทองคำแข้งขวาอยู่ไหนมาอ้าวเกาะในมาตี
ก็
โอ้ยเนี่ยนะครับ แม่ของมวยต่างชาติของรายการนี้ต้องบอกว่าฟิตมาดีทั้งนั้นเลยนะคุณทิปปี้นะ
ครับ เพราะว่าแต่ละค่ายเดี๋ยวนี้นะครับแต่ละค่ายที่เขามีนักชกต่างชาตินะครับ เขาจะฟิต แบบว่าเหมือนกับว่าจะโชว์ผลงานแต่ละค่ายว่าค่ายนี้ค่ายนั้นนะครับมีนักมวยต่างชาติที่เก่งกาจนะครับวีนัมแคมป์นี้ไม่ธรรมดาครับ
ฮะ ใช่ โอ้โหอยู่
เพราะว่าแต่
พัทยา
พัทยานักมวยตัวเนื้อตัวนี้ดีๆทุกตัวนะครับทุกคนเลยนะครับ
นั่นนะฮะ
ถือว่าใช้ได้
และขึ้นมาปะทะกับนักมวยไทยนี่ไม่อายใครเลยอ่ะคุณทิปปี้
นี่มูฮัมหมัดนี่ไฟหน้านี่ยังมีโอกาสมาแก้ตัวนะผมบอกให้นะ
โอ้โห
มูฮัมหมัดเองนี่ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของรายการนี้เลยนะครับ
ใช่
ใครมีมวยดีนะครับอยากต่อยกับมูฮัมหมัดนะครับที่คิดว่าสูสีแล้วก็สู้ได้ก็เสนอมานะครับ
นั่นแหละครับ แต่รายการนี้ต้องบอกว่าเปิดกว้าง
เปิดกว้างครับเปิดกว้าง
นะเพราะว่าทางด้านของมาสเตอร์กบหรือว่าคุณถากุลผ่องสุภาเองก็ได้มีการบอกนะครับว่านักมวยไทยที่มาชกรายการนี้นะฮะไม่มีการเซ็นสัญญานะไม่มีการผูกมัด
ไม่เซ็นสัญญา ครับ ที่สำคัญคือขอให้ชกสนุกนะครับแล้วก็ถ้าอยากชกก็ได้ชกอีกแน่นอนนะครับ
นั่นนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ากล้าที่จะจ่ายค่าตัวนะฮะว่าอย่างนั้นชกมันชกสนุกค่าตัวก็สูงตามไปด้วย
ครับ ครับ
นี่ครับ เพชรทองคำนะครับ มาวันนี้นี่ ทำยังไงครับอ้าวโอ้โหหลบได้ทันครับ ช่วงของยกที่5ยกสุดท้ายครับเหลืออีกนาทีเศษ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว วันนี้ก็ถือว่าชกได้ดีครับเพชรทองคำ
ครับ แล้วก็เวทนี้ด้วยครับ70กิโล72กิโลนี่โอ้โหต่างชาตินี่เยอะมากนะครับฟิตไว้ครับนี่เพชรทองคำนี่ผมอยากให้เก็บไว้เป็นเขาเรียกว่า
นั่นนะครับ
เป็น ตัวรับนะครับตัวรับของประเทศไทยเลยนะครับ
ฮะ อายุยังน้อยอยู่นะเพียงแค่23เท่านั้นเองนะยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลย
ครับ ครับ
นะ นี่ครับวางแข้งไปทีหนึ่ง มาตอนนั้นนี่ โอ้โหเอาละครับครบยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ แต่นี่ฮะ ต้อง ภาพดีๆแบบนี้ครับ เป็นภาพที่หลายๆคนประทับใจครับ ชกกันเสร็จแล้วก้มกราบกันเลยฮะ
ครับ
แสดงความเคารพซึ่งกันและกัน
ก็ ตอนนี้มันเป็นประเพณีที่ คนไทยควรจะสอนกับนักชกต่างชาติ แล้วก็คนที่นักมวยโดยเฉพาะนักมวยไทยเองนะครับ เรื่องของการ ให้อภัยให้อภัยต่อกันนะครับ
ฮะ
เรียกว่าหลังจากเตะต่อยกันแล้วนะครับ ก็นะครับ ขอโทษกันนะครับ ก็จบนะครับ เดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันนะครับ <laughs>
เอาละครับจบไปเรียบร้อยสำหรับในรุ่น 70 กิโลกรัมครับตอนนี้มาฟังผลการตัดสินของกรรมการนะครับ และสำหรับ The Winner is Red Corner มุมแดงขุนศอกอโยธยาเพชรทองคำจากโรงเรียนนายสิบทหารบกครับ เอาละครับขอขอบคุณแฮนาวเซรั่มครับผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหนังศีรษะขนคิ้วและหนวดเคราครับช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมไม่เหนียวเหนอะหนะครับแฮนาวทำให้คุณมั่นใจไม่ใช้ตอนนี้จะใช้ตอนไหนครับสั่งซื้อสินค้าโทร 021234567 นะครับ สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับเครื่องดื่มดากอน X ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮิร์บคอร์ดีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแฮนาวแชมพูผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมแฮนาวเซรั่มครับผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรเฮิร์บแม็กและเครื่องดื่มไทเกอร์เอ็กซ์ครับเอาละครับผู้ชมครับกลับมาพบกับความเดือดแบบนี้ได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาครับทางช่อง JKN18 ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ